สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมเป๊กผลิตโชคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้กับแบรนด์ Cathy Doll เป็นปีที่สองแล้วนะครับ รู้สึกดีใจมากๆนะครับเมียต้องขอบคุณ Cathy Doll ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมาถ่ายภาพนิ่งนะครับให้กับ Cathy Doll นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็น cc cream ครับ ว่ามาเลยครับ สบายดีนะครับ ก็ทุก moment ของปีที่แล้วนะครับ ทุกๆวันเป็นปีที่ เป็น moment ที่มีความสุขหมดเลยนะครับ ทุกๆวันของเป๊ก happy มากๆนะครับ ไม่มีเลยครับตอนนี้นะครับ ชอบเก็บของเก่าครับ อะไรเก่าๆก็ดีเหมือนกันครับ ไม่อยากเปลี่ยนครับ อาจจะทำผมใหม่นะครับ เพราะว่า ชอบทำผมนะครับ แบบว่าลองเปลี่ยนทรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็น่าสนุกดีครับ น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีอะไรที่แบบพิเศษใหม่อยู่ใน Product มากขึ้นนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มีคุณภาพขึ้น แล้วก็ดูดีน่าใช้อะไรแบบนั้นครับ ถ้าเกิด Cathy Doll จะเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ยังไงทุกคนติดตามด้วยนะครับ